หาเงินหมื่นด้วยเบเบด เรื่องก็มีอยู่ว่าผมได้เจอโพสต์โพสต์หนึ่งนั่นก็คือโพสต์นี้ เป็นการแข่งเบเบดโดยมีเงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท โดยการจะลงแข่งรายการนี้ได้จำเป็นที่จะต้องมีเบเบดทั้งหมด สาม ตัว โดยทั้ง สาม ตัวเนี่ยชิ้นส่วนจะต้องไม่ทับกัน นี่ก็คือเบเบดทั้ง สาม ตัวของผม เรียกได้ว่าหลังจากเห็นโพสต์นั้นผมก็ไปหาซื้อมาทันที ทั้งมือหนึ่งและก็มือสองอะนะ บอกเลยว่าเลือกตัวด้วยความชอบล้วนๆนะกติกามีอยู่ว่าผู้เล่นใช้เบเบดสามตัว ใครทำได้สี่แต้มก่อนชนะ โดยวิธีนับแต้มอาจจะมีดังนี้ ทำให้อีกฝ่ายหยุดหมุนในสนาม เรียกว่า Spin Finish ได้ หนึ่ง แต้ม ทำอีกฝ่ายตัวแตก เรียกว่า Burst Finish ได้ สอง แต้ม ตบอีกฝ่ายลงหลุม เรียกว่า Over Finish ได้ สอง แต้ม สุดท้ายตบอีกฝ่ายออกตรงกลาง เรียกว่า Extreme Finish ได้ สาม แต้ม แมตช์แรกผมเจอเป็นดานซอส ฟินิกวิง และก็แอโร่เพกาซัส บอกเลยว่าของแพงเน้นๆ เห็นแล้วถึงกับผวา เอาละเอาละมาดูตาแรกกัน โอเค รู้เรื่อง ตาแรกเปิดมาก็โดนนำไปก่อน สองศูนย์ บอกเลยว่าใจเสียแล้วตอนนั้นน่ะ แต่ด้วยการที่เราฝึกหนักมาตลอดทั้งอาทิตย์นะนะ บอกเลยว่ารอบเนี้ยต้องเอาคืน
エクストリームダッシュ。